ก็มาปฏิบัติวันนี้ เราท่านทั้งหลาย ต้องเข้าใจถึงเรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี้ เป็นสิ่งที่หนักเน้อ เขาก็อยู่ของเขามานานแล้วแหละ แต่เราก็เอามายึดเอามาถือเอามาตู่ว่าเป็นของเรา พอเรามาตู่มายึดแล้วก็เกิดความทุกข์ นะความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ สิ่งต่างๆเข้ามา ขันธ์ห้านั้นมีอะไรบ้าง มี บทที่หนึ่งก็คือรูป บทที่สองคือเวทนา บทที่สามก็คือ สัญญาบทที่สี่คือ สังขาร บทที่ห้าก็คือวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารนั้น เป็นยังไงที่อยู่ใน ตัวของเราเนี่ย จะอยู่ในรูปนามของเราเนี่ย รูปก็คือหมายถึง สิ่งต่างๆที่สามารถรับรู้ได้ทาง ตา หูจมูกลิ้น กาย เรียกว่ารูป สีเสียง กลิ่น รสสัมผัส สัมผัสลมต่างๆพวกนี้ พวกลมพวกแดด หรือจะหมายถึงมหาภูตรูปสี่ก็ได้ดินน้ำ ไฟลม ก็เป็นรูปเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในกายเราเนี่ยเราสังเกตไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะ มีธาตุอะไรเกิดขึ้นบ้างมีธาตุดิน อาการที่มันหนักๆธาตุน้ำ มีอะไรมาก็เป็นธาตุน้ำนะน้ำตาน้ำอะไรพวกนี้ นะ ที่เป็นของเหลวพวกนี้ก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุไฟก็คืออาการเย็นๆร้อนๆ ธาตุลมก็คือทำให้ ลมออกด้าน ทางปากบ้าง นะ ทางจมูกบ้าง ทางทวารบ้าง ลมขึ้นลมลง เนี่ยก็คือเป็นรูป ดังนั้นถ้าทางผู้ปฏิบัติเพื่อที่ให้เกิดวิปัสสนานะต้อง ตามรู้ตามดูเอาสติเข้าไปรู้ไปดู ในเรื่องของ รูปตัวนี้ แล้วสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่เกิดเป็นยังไงเกิดรูปยังไงทำไม มองไม่เห็น ก็บอกแล้วว่า สิ่งที่จะมา รับรู้ได้นะสิ่งที่รับรู้ได้ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายนี่ รับรู้ได้ทางนี้เรียกว่ารูป ที่มากระทบเข้านะ เนี่ย สี เราก็มองไปว่า เราก็เห็นก็รับรู้ได้ เป็นลักษณะเป็น รูป ต่างๆเสียงก็เป็นรูปนะ ทำไมแตะต้องไม่ได้ เป็นรูปของเสียง สังเกตว่าเวลา คนบ้านข้างๆเปิดเพลงเสียงดัง บ้านเรามีกระจกใช่ไหมมีกระจก เสียงก็มากระทบ เข้าในกระจกรูปกระทบรูปก็เกิดเสียงดัง คลื่นของเสียง เป็นรูป อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปเวทนาที่เรากำหนดรู้นี่ รูปที่เราได้ เจอเนี่ยได้สัมผัส สีเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆว่าจะเป็นลมเป็นแดดอะไรต่างๆเมื่อมากระทบแล้วย่อมเกิดเวทนา นะ เวทนานี่มีทั้ง เวทนาที่เกิดขึ้นโดยมีอามิสแล้วก็ เกิดขึ้นโดยไม่มีอามิส เกิดขึ้นโดยมีอามิสก็คือสิ่งที่มากระทบด้าน ภายนอก เนี่ยเห็นไหมลมเนี่ย มากระทบ เย็นสบายมีความสุขไงเป็นสุขเวทนา แดด แดด แดดแรงลมร้อนพัดแดดมารู้สึกอาการร้อนทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว มดมากัดอะไรเงี้ยก็ทุกขเวทนาเกิดขึ้น บางครั้งลมเย็นสบายมากระทบเราเราก็จิตเป็นเฉยๆความรู้สึกเป็นอุเบกขา ทำให้เรานั้นสบายเมื่อสบายแล้วก็จิตก็เป็นอุเบกขา นี่คือตัวเวทนา ที่อาศัยอามิสก็คือวัตถุข้างนอก ส่วนเวทนาที่ไม่ต้องอาศัยอามิส เนี่ยก็คือ เกิดขึ้นภายในนาม นะภายในจิตของเรา นะ สิ่งที่ รับรู้ได้ นะ ความ โมโหความหงุดหงิดอะไรต่างๆ เกิดความ เป็นทุกข์ เรื่องปาตภาวะไม่ดังใจ เกิดความเศร้าโศก นะเสียใจ แต่ในเรื่องที่ เกิดขึ้น นะ ว่า เราปฏิบัติมาเงี้ยสภาวะนี่มันทำไมไม่ได้ดังใจอะไรก็เศร้าไป หรือเกิดเป็นเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นมีอาการปวด แรงๆ ก็เป็น สิ่งที่เป็น ทุกขเวทนาที่ ไม่ต้องอาศัยอามิส คือเกิดขึ้น เป็นสภาวธรรม อันนี้เป็นต้น เนี่ยเราทั้งหลายที่ได้มาปฏิบัติอยู่ตรงนี้นี่ก็ต้องดู นะ ตัวเวทนานี้มันเห็นได้ชัดเจนมาก ต้องตามไปดู ตามไปดู ต่อไปนี้สัญญาเป็นยังไง สัญญาก็คือ สิ่งที่จำได้หมายรู้ นะ อย่างเช่นเราปฏิบัติธรรมไปได้ยินเสียง นะเราก็จำได้ไม่รู้ว่าอันนี้คือเสียงนกนะ อันนี้คือเสียงไก่นะจำได้หมายรู้ แต่ทางวิปัสสนาเนี่ยเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ดูว่านี่คือเสียง ส่วนที่จะไปบัญญัติเพิ่มเติมว่าเป็นเสียงนกเขาจะดับไป นะมีเพียงแค่เสียง นะ ส่วนที่จำได้ไม่รู้ว่าเป็นเสียงรถจำได้ไม่รู้แล้วว่าเป็นเสียงรถแต่คำว่าเสียงรถนั้น ไอ้สิ่งที่เรียกว่าเสียงรถนั้นก็คือดับไป จะเหลือแค่เสียง อันนี้เป็นต้น เมื่อเดินจงกรมไปนานๆแล้วเนี่ย เห็นไหม มีสัญญาจำได้ไม่รู้ว่าเมื่อเดินจงกรมแล้วเขาต้อง นั่ง เมื่อรับประทานอาหารฉันภัตตาหารแล้วมี สัญญาจำได้ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ต้องดื่มน้ำต้องฉันน้ำตามลงไป เป็นต้น เราคิดว่าจะฉันน้ำดื่มน้ำเนี่ย เมื่อคิดได้แล้วจำได้ไม่รู้ว่าจะดื่มน้ำพอดื่มไปปุ๊บนี่ความจำนั้น ความจำว่าดื่มน้ำคือหายไปทันที เหลือแต่เพียงสภาวะที่ เป็นอาการ ดื่มลงไป นี่เป็นต้น แต่ตัวสัญญานี้ไม่ใช่ตัวปัญญานะ ไม่ใช่ตัวปัญญา แม้แต่ตัวปัญญาก็ยังดับได้ ต่อไปเป็นสังขาร เนี่ยทุกคนนี้แบกสังขารมาปฏิบัติใช่ไหม คนแก่ๆอายุ50 60 70แบกสังขารมาใช่ไหม ก็ถูกต้องนั่นแหละคือสังขาร สังขารคือร่างกายจิตใจ สังขารก็คือหมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่ง ให้เกิดขึ้น มาเป็น รูปคน หน้าตาอย่างนี้แหละมาเป็นรูปคนรูปสัตว์สิ่งมีชีวิต ล้วนแต่เป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นรูปลักษณ์สันฐานเกิดขึ้นมา แม้แต่สิ่งที่เป็น นาม นะ สิ่งที่เป็นนามความรู้สึกต่างๆ โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้น แล้วก็เป็น ได้ เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะได้มาจาก สังขารนั้นปรุงแต่งเกิดขึ้น นะ สังขารปรุงแต่งเกิดขึ้น ดังนั้นแหละ การที่มี สังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นนี้ เพื่อให้เรานั้นได้พัฒนาปัญญา ให้ตามรู้ให้เท่าทัน สิ่งที่เกิดขึ้น ต่อไปเรื่องของ วิญญาณ วิญญาณคืออะไรวิญญาณคือผีใช่ไหม วิญญาณคือผีใช่ไหม ในความหมายที่นี้ก็คือมันไม่ใช่ผี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องผีถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยก็ถูกต้อง แต่ในทางปฏิบัตินี้เนี่ย ไม่ได้ กล่าวถึงเรื่องผี วิญญาณตัวนี้หมายถึง ตัวที่รับรู้ อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ว่าเป็นผีนะนี่เขาเรียกขานเฉยๆที่จริงคำว่าผีนี่ไม่มีนะในพระไตรปิฎก ไม่มี ก็จะมีแค่คำว่าสัมภเวสี นั่นแหละคือสัมภเวสี สัมภเวสีทั้งหลายย่อมมีวิญญาณอยู่แล้ว นะ ก็คือผู้ที่กำลังหาทางไปกำลัง หาทางไปเกิดใหม่ ยังหวังมีภพชาติใหม่คือสัมภเวสีแม้แต่ผู้พูดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นสัมภเวสีอยู่ ผู้ที่ไม่ใช่สัมภเวสีคือใคร ก็คือพระอรหันต์นั่นเอง ไม่ใช่สัมภเวสี ส่วนที่ผู้ที่กำลัง ที่จะ หา ภพใหม่ชาติใหม่อยู่ ยังไม่ตัดภพตัดชาติได้ มันก็เป็นสัมภเวสีนั่นเอง เอากลับมาดูตัววิญญาณของเรา ที่ รับรู้ได้ ทางตา ตากระทบรูปก็เห็น นะ เห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไงเมื่อตากระทบรูปแล้วไอ้ความรู้สึกนั่นแหละคือวิญญาณ หูได้ยินเสียงรู้สึกชอบ รู้สึกรำคาญ เนี่ย นะ จมูกได้กลิ่นเหม็น ไม่ชอบหงุดหงิด ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ชื่นใจมีความสุข ภูมิใจมีความสุข ตัววิญญาณเนี่ยคือรู้ว่ามีกลิ่น รู้ว่าได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรสอาหารอร่อยอันโอชะ แซ่บหลาย อร่อย ถ้าไม่เราก็ฉุนเฉียวแล้วทีนี้ นะ อะไรรับรู้ว่าอร่อยก็คือวิญญาณ วิญญาณ กายกระทบสัมผัสกับลม รู้สึกว่าเย็นอาการที่เย็น นะอาการที่เย็นทำไมถึงรู้ว่าเย็นเพราะว่าวิญญาณรู้ ว่ามันเย็น ร้อนอย่างเงี้ย วิญญาณก็ไปรับรู้ว่ามันร้อน นี่คือตัววิญญาณ วิญญาณกับจิตก็คือตัวเดียวกัน นะคือตัวเดียวกันแต่เป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกันใช้ในความหมายใช้ในวาระต่างกัน แต่ถ้าทางตาหูจมูกลิ้น ทางอายตนะพวกนี้ ก็ว่าวิญญาณ วิญญาณ วิญญาณทางใจ ก็คือมโนวิญญาณวิญญาณเกิดขึ้น ทางใจ มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้น แต่ก็เรามาใช้กับคำว่าวิญญาณทางจิตวิญญาณทางใจเฉยๆใช้คู่กัน เพื่อที่จะให้เข้าใจง่าย แต่ถ้าจริงๆก็คือวิญญาณก็คือตัวเดียวกันกับจิตนั่นแหละ อย่าไปคิดมาก คือจิตตัวเดียวนั่นแหละ ถ้าคนตายเนี่ย คนตายนอนอยู่เนี่ยถ้าเราเอามีดไปแทงเนี่ยรู้สึกเจ็บไหม ไม่เจ็บเพราะอะไรเพราะไม่มีวิญญาณเพราะว่าไม่มีจิต เพราะว่าคำว่าจิตว่าใจวิญญาณมโนพวกนี้ เป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกันมีความหมายเดียวกันก็คือ ตัวรับรู้อารมณ์ตัวสั่งการ มโนทวารอย่างเงี้ยก็ใช้ต่างกัน จิตตสังขารอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นลักษณะนี้ งั้นสิ่งที่กล่าวมา ในขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สำหรับผู้ปฏิบัตินี้ ต้องให้เข้าใจ ต้องปฏิบัติให้ได้ ให้เห็นซึ่งความเป็นอนิจจัง เห็นไหมทุกขัง อนัตตา เห็นความเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เกิดขึ้น ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ รูปขันธ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ วิญญาณก็เข้ามา เห็นไหม เห็นไหมรูปเนี่ยตัวนี้เป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูป เห็นอะไร เห็น สี สีอันสวยงาม รู้ได้ไงว่าสีสวยงามวิญญาณ วิญญาณก็เข้าไป เข้าไปรู้ตัวรูปนี้ อย่าดึงตานะเข้าไปวิ่งเข้าไป วิญญาณนี้ทำงาน หนักนะเนี่ย ทำงานหนัก เวทนา เวทนา มีความสุขมีความทุกข์รู้ได้ไงว่ามีความสุขความทุกข์ รู้ยังไงก็คือวิญญาณเนี่ยแหละวิ่งเข้าไป รู้ตัวเวทนา รู้ตัวเวทนา มีทุกข์มีความสุข มันเกิดขึ้น สัญญาความจำได้หมายรู้ สัญญาความจำได้หมายรู้ รู้ได้ไง สัญญา ทำไมถึงรู้ได้เพราะอะไร นะ เพราะว่ามีวิญญาณนี้เข้าไป รู้ ว่านี่จำได้นะ นี่จำได้ เพราะวิญญาณเนี่ยนะทำหน้าที่ เอาถ้าไม่มีวิญญาณมีแต่สัญญาได้ไหม คือความจำได้ก็แปลว่าความจำได้หมายรู้ จำได้ไหม ไม่ได้สัญญากับ วิญญาณเนี่ยทำร่วมกัน ทำร่วมกัน เวทนาเกิดขึ้นสิ่งที่รับรู้ว่านี่คือเวทนานี่คืออะไรก็ทำคู่กัน ขัดกันไม่ได้ สังขารปรุงแต่งปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งความ รู้สึก รู้สึก อะไรรู้สึกอะไร ปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งวิญญาณเนี่ยรับรู้อารมณ์ปรุงแต่ง รูป สัมผัส ลม สัมผัสแดดร้อนเกิดอะไรเกิดเวทนาเกิดทุกข์ รู้ได้ไงเป็นทุกข์ สัมผัสเกิดร้อนอะไรรู้ว่าร้อน เห็นปุ๊บ เห็นสีที่ไม่พอใจก็เกิดความทุกข์ รูปแดดมากระทบ กาย ร้อนเกิดความทุกข์ เวทนาเกิดความทุกข์ อะไรเกิดความทุกข์ความทุกข์เป็นยังไงทำไมรู้ว่าเกิดความทุกข์หมายถึงว่ารู้ว่าร้อน ปัญญา ไม่ใช่วิญญาณเนี่ยตัววิญญาณเนี่ยรับรู้ว่ามัน ร้อน พอร้อนแล้วไอ้สังขารนี่ปรุงแต่งละ ปรุงแต่งเกิดความไม่ชอบใจ ความไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจ ส่วนสัญญาความจำได้ไม่รู้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะดับสักทีเนี่ย <laughs> นะ ดับไหม สัญญาจำได้ไม่รู้สังขารปรุงแต่งไปแล้ว เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ นะ เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้สังขารปรุงแต่งไป ปรุงแต่งไปตุปรุงแต่งไปเรื่อยพร้อมด้วยกับจิตนี่แหละจิตที่รับรู้ว่าจำได้มารู้สังขารก็ปรุงแต่งไป เมื่อไหร่จะดับ ทำไมถึงจะดับได้ เพราะว่าต้องมีสติสัมปชัญญะเข้าไป คอยสติสัมปชัญญะคอยไปประคับประคองไอ้ตัวความรู้สึกสัญญาเนี่ย สัญญาคุมหมดเลยนะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ไอ้สติสัมปชัญญะก็เข้ามาคอย นี่คอยมาคุมนะคอยประคับประคองคอยมาดูแล ไม่ให้ไอ้ตัววิญญาณเนี่ย ก็ตัวสังขารเนี่ยออกนอกลู่นอกทาง เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องรู้ถึงเรื่องของขันธ์ห้า ว่าเป็นยังไง มันเป็นเพียงแค่ปริยัติให้เรารู้ว่าอันนี้คือรูปนะนี่คือเวทนานะนี่คือสัญญาสังขารนี่คือวิญญาณ ให้เรารู้เรื่องของปริยัติ เมื่อเรารู้แล้วเราก็ไปพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะให้เห็นเป็นปัจจุบันขณะ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้ละเอียด อาจถึงจะเข้าสู่วิปัสสนา โดยแท้จริงได้ วันนี้ก็ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา อันสามารถที่จะตัดกิเลสของเราได้ค่อยสะสมบารมี ฝึกฝนพัฒนาปัญญาไปเรื่อยๆนะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ปฏิบัติก็ขออนุโมทนาสาธุ